สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับช่องที่ เหมือนพูดมากกันแหละ เหมือนพูดไปเรื่อยนั่นแหละเหมือนคุยไปเรื่อย แต่มีเหตุมีหลักฐานนะครับมีเครื่องมือนะครับไม่ได้พูดปากเปล่า <laughs> ก็นะครับวิเคราะห์นะครับแล้วก็อ่านความหมายตีความในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราถ้าท่านเชื่อเรื่องดวง ผมก็บอกว่าเชื่อไปเถอะ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ ก็จงไม่เชื่อไปเถอะ <laughs> ไม่สามารถบังคับไม่ใช่ไม่สามารถบังคับจิตใจใครใครได้นะครับเรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่า คนที่ ไม่เชื่อเรื่องดวง ในที่สุดก็ต้องเชื่อเมื่อเจอปัญหาเมื่อเจออะไรที่แบบเรียกว่าไปไม่เป็นนะนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหมอดูคือ ชัดเจนนะครับหน้าที่คือช่วยเหลือ ไม่ใช่ไปซ้ำเติม นะครับหน้าที่คือช่วยเหลือหน้าที่คือให้ ให้ทางออกอะไรที่มันย่ำแย่อะไรที่มันเกิดขึ้นเห็นไม่ดี ก็ จะเตือนกันจะแนะนำจะชี้แนะนะครับ ผมจะไม่ทักให้ใคร รู้สึกจิตตกจิตหลอนไม่ใช่ไม่มีถ้าผมทักผมต้องมีวิธีหาทางออกให้ถ้าไม่มีวิธีหาทางออกให้ผมจะไม่ทักและนี่มันเป็นการติดกรรมด้วยนะครูบาอาจารย์สอนนะครับ ว่าไปทำให้เขาเกิดทุกข์เราติดกรรมนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมจะบอกไว้เลยว่าถ้าผิดถูกไหนก็โปรดอภัยผมด้วยนะครับเพราะว่าเราดูกันสดๆนะครับเราไม่มีการเขียนบทเขียนอะไรมาเราเปิดไพ่แล้วเราก็ดูกันเลย ตามความหมายของไพ่ กรีดไพ่ไม่เคยจะ ได้ครั้งเดียว <laughs> อ่ะเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเตรียมตัวเตรียมใจนะครับเตรียมรับฟังท่านที่เกิดวันพุธ ใบแรกอ้าว The Lover ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้ากันครับ คารากาซังครึ่งครึ่งกลางจบเหมือนจะจบแต่ไม่จบนั่นตีกันวุ่นอีกตีกันวุ่นนะ เหมือนเรื่องมันยุ่งอ่ะคุณไม่เข้าไปยุ่งกับมันเราอ่านไหมมีไพ่ The Star เนี่ยคืออยู่เฉยๆก็สุขสบายแล้วไม่ต้องมายุ่งอะไรเลย ไม่ต้องมาอาทรร้อนใจเลยนี่ออกแนวเจ้าชู้แล้วเนี่ยนี่นี่นี่มาแล้วเนี่ยออกแนวเจ้าชู้แล้วเจ้าชู้กุ้มกิ่มแล้วเนี่ยหวานเขาไปทั่วเนี่ย หวังนะให้ความหวังเขาแล้วเขาไม่ให้สมหวังติดกรรมนะเขาอาจจะโกรธแค้นมาฆ่าเราได้นะ อ่ะ Emperor ขึ้นมาอ่ะ Magician ก็มา King เหรียญโอ้ แจ็คเหรียญอือ แล้ว King ไม้เท้านะครับไพ่ใหญ่ก็คือ The Lover Emperor แล้วก็ The Star แล้วก็ The Magician นะครับ ไพ่ใหญ่มีถึงสี่ใบนะครับไพ่ใหญ่ให้ได้โชคเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานของท่านนี่มีไพ่ไม้เท้าสองใบ King ถือไม้เท้าคือมันการเติบโตในหน้าที่การงานเป็นระดับสูงแล้วเป็นระดับหัวหน้าเป็น ดีแล้วอะ แต่ไอ้ ห้าไม้เท้าเนี่ย ห้าไม้เท้าเนี่ยมันดูว่า ยุ่งเหยิงอะตีกันวุ่นวาย อุ้ยขอโทษครับ ดูเหมือนเสื้อแดงเนี่ยถูกลุมตีนะเออหมายถึงตัวเรานั่นแหละ หมายถึงเราไม่เข้าพวกหมายถึงเราไม่อยู่ในแผนการทำทีม แม่ <laughs> เจ้าเราออกอะไรประมาณแบบนั้น นะครับ แต่ไพ่ไม่ได้บ่งบอกจะโดนไล่องค์ไล่ออกไม่มีนะครับนอกจากว่าอ่าเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยเข้าตาเจ้านายไม่ค่อยเข้าตาคนรอบข้างแค่นั้นเองเรื่องของการงานนะครับมันถึงตีกันยุ่งนะครับแต่ว่าคิงไม้เท้าเนี่ย นั่นหมายถึงว่า ถ้าคุณได้คิงไม้เท้าด้วยแล้วคุณมีห้าไม้เท้าด้วยอ่ะคุณก็เหมือนคุณลอยตัวอยู่เหนือปัญหาเพียงแต่คุณไม่เอาตัวไปวุ่นวายหรือเอาความคิดของตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่มันยุ่งๆคุณก็ไม่ได้เกิดปัญหาในเรื่องการงานดีซะอีกการงานอ่ะอาจจะ Emperor การงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติ ดีนะครับ เกี่ยวกับด้านภาษาด้วยดีดีมากๆนะครับ ถ้าคุณคิดการใหญ่เวลานี้ก็ ลุยได้เลยเพราะเงินก็พอมีตั้งคิงเหรียญน่ะ แจ็คเหรียญนี่กะ เพราะนั้นการงานกับการเงินน่ะมันโดดเด่นมากนะครับโดดเด่น อยู่ที่ว่าท่านทำอะไรอ่ะท่านใส่ไปเต็มพิกัดนะครับ เต็มกราฟเต็มเกียร์ของท่านไปเลยนะครับใส่ไปเลยการเงินการเงินกับการงานนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อ่ะแล้ว Lover Lover มันอ่ะถ้าตีไปเรื่องงานก็ขายของความสวยความงามอ่ะของที่ชวนลุ่มลุ่มหลงอ่ะเออ อ่ะ แล้ว The Star ล่ะ เฮ้ยมึงถามกูอ่ะเออถามมึงอ่ะ The Star ความสงบสุขความร่มเย็นครับ The Star ก็ขายของอยู่กับบ้านหรือหรือไม่ต้องทำมาหากินอะไรก็อยู่ได้ถ้ามันขึ้น The Star นั่นคืออุดมสมบูรณ์แล้วอะเออ มันสงบร่มรื่นแล้วอะอืม แต่ถ้าเป็นอาชีพก็พวกขายของอยู่กับบ้านหรือบ้านที่ทำงานหรือเกี่ยวกับการจัดบ้านแต่งสวนของประดับบ้านของตกแต่งบ้านใช้ได้หมด Emperor นะครับคุณจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือทำงานให้บริษัทต่างชาติหรือ บริษัทที่คุณทำมันมีเจ้าของเป็นต่างชาติก็ถือว่าใช่หมด Emperor แล้วขึ้นด้วย King ด้วยนะครับนั่นแนวโน้ม แนวโน้มที่คุณจะมีโอกาสเติบโตที่การงานมันมีนะครับ อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เขาซุ่มดูอยู่อ่าแต่คุณไม่รู้แค่นั้นเองนะครับ คุณจะรู้ได้ยังไง ได้จาก The Magician Magician ที่ผมบอกไพ่หมอดูนะครับ ถ้า Magician มันขึ้นมาในสถานการณ์ที่เราดูอยู่อย่างเงี้ย ก็หมายความว่า คุณเชื่อเซนส์สัมผัสคุณเถอะ คุณเชื่อสิ่งที่คุณคิด คุณเชื่อ มันก็คงหลายเรื่อง เพราะมันมีเครื่องหมายไม่รู้จบบนหัวใช่ไหม เพราะฉะนั้น Magician อาจจะเป็นอะไรที่คิดไม่จบ คิด คิดแล้วไม่สามารถลงมือทำต่ออะไรให้จบ เพราะเรื่องใหม่มันเข้ามาอีกแล้ว ก็ต้องคิดเรื่องใหม่เนี่ย อยู่เงี้ย ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะ มันเป็นอะไรที่เข้าทางเข้าท่า เข้าเทียบสำหรับเรามาก เพราะนั้นเราก็ลุย ลุยตามความรู้สึกเซนส์มันบอกว่าอย่างเงี้ยแหละดีแล้วใช้แล้วลุยเลยนะครับ อ่ะการเงินคิงเหรียญเกี่ยวกับการค้าขาย ก็บอกแล้วขายอะไรมันก็ได้อะคิงเหรียญอะถ้าขายอะไรก็ได้อะขายมันก็เป็นเงินเป็นทองมันเหมือนช่วงที่กำลังดวงมันขึ้นนะครับ ใครจะเศรษฐกิจไม่ดี โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยผมได้ยินพูดว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้น ก็ให้พวกคุณไปคุยกับชาวต่างชาติที่เป็นพม่าเป็นอ่าเป็นลาวเป็นเวียดนาม หรือจะเป็นพัมกัมพูชงกัมพูชา ผมคุยมาแล้วสิบคนทุกสิบคนก็บอกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยดีมาก <laughs> เราเองคิดว่ามันไม่ดี และในความเป็นจริงอ่ะ นี่ผมก็อายุห้าสิบหกแล้วนะ จะห้าสิบหกแล้ว ผม ผมก็ไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีสักสักครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นแค่คำพูดที่ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ เออ เคยได้ยิน แต่เรื่องจริงๆเลยคำว่าเศรษฐกิจดีของประเทศไทย ผมไม่เคยเจอนะ ผมว่ามันเป็นเป็นอะไรที่ดีก็คือเสมอตัว แต่ถ้าถ้าเศรษฐกิจดีจริงๆ ทุกคนทุกอาชีพ ไม่ว่าระดับบนระดับล่างระดับกลางระดับต่ำอะไร ทุกคนต้องมีต้องมีการกินการอยู่การมีชีวิตที่ดีดิใช่ป่ะนั่นแหละเขาถึงเรียกเศรษฐกิจดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจคำนี้เลยนะครับ มึงไม่ดีก็เรื่องมึงเศรษฐกิจกูดีของกูตลอดจบ เออ <laughs> ต่อมาเรื่องความรัก อ่า Lovers ขึ้น แจ็คถ้วยสองถ้วยนะครับ อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่หน้าตาไม่ค่อยได้เรื่อง ไม่เอาห่วยไม่เอาอะไร แล้วผู้หญิงเขามาชอบคุณเองอ่ะ คุณคุณจะไม่นี่อ่ะใช่ปะล่ะอืมเช่นงานถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็ไม่ได้สวยไม่ได้มีเสน่ห์อะไรแต่ผู้ชายมาชอบมาลุมชอบเงี้ยเออ มากันทีสองสามคน คุณจะไม่ คุณจะไม่ลองลุยกับมันหน่อยเหรอมันเรื่องธรรมดานะครับเออเพราะนั้นเลเวอร์มันไพ่รักซ้อนถ้ามีคู่หนึ่งถ้วยไอ้ไม่ใช่สองถ้วยนี่มันคือการพบเจอแบบแรกเจอเท่านั้นใช่แน่นอนมันได้มาด้วยความสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานอยู่แล้วถ้ามันเป็นผู้ชายมันจีบผู้หญิงต่อให้เป็นผู้หญิงก็จะมามาดนิ่มๆอย่างนี้แหละเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นเลเวอร์จะบอกความรักดีก็ได้ครับก็ดีเพราะมันคงเป็นช่วง บางครั้ง ผมก็ไม่ได้คุยนะผมไม่ได้ขี้คุยผมเคยลองผมเคยลองสมัยผมยี่สิบ ไม่เกินสามสิบอะช่วงยี่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรประมาณเนี้ยอืมผมเคยคบผู้หญิงทีละห้าคนเลยนะ <laughs> ผมอยากลองดูว่าเป็นไง ตอนนั้นก็ยังไม่มา ลงลึกกับเรื่องดูดวงด้วย เออมัน ไม่ไม่วุ่นวายนะมันครึ่งกลางๆก็บอกความจริงไปตรงๆเลย เธอเป็นคนที่สามนะถ้าเธอจะคบกับพี่อ่ะ มีหนึ่งกับสองเราอยู่นะ ไม่เป็นไรพี่ เราคบกันเราไม่ทำให้ใครเสียหายเราไม่ทำให้โลกแตกเราไม่ทำให้ประเทศชาติล่มจมไม่มีปัญหาอืม คนที่สี่ พี่มีอยู่สามคนนะเออคนที่ห้าพี่มีอยู่สี่คนนะอืมทุกคนก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็เลิกไปพร้อมเดียวทีเดียวกันหมดเลยทุกคนไม่มีเหลือทุกคนหนึ่ง แต่มีทีคนมีทีละคนทีไร มีปัญหาทุกที ก็เลยไม่ต้องมีมันอ่า ถ้าความรักถ้าเป็นแมจิเชียนขึ้นมาด้วยนะครับอย่าพึ่งไป เชื่อคำปลอบโยนเชื่อคำปลอบใจไปเชื่ออะไรเขามากมายขนาดนั้น คงความเป็นเพื่อนไว้ก่อนคบแบบเพื่อนก่อนไม่ต้องยึดติดไม่ต้อง โหมึงไม่โทรมาหากูนี่มึงหลอกกูแล้วเนี่ยโหมึงบอกจะไอ้นั่นกูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมแบบเพื่อนคิดแบบเพื่อนไว้ก่อนคิดแบบเพื่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันไม่มันต้องรักกันเพื่อนมันต้องดีต่อกันมันไม่เอาสิ่งไม่ดีมาให้กันหรอกเพราะฉะนั้นความรักอยู่ในขณะที่ควรจะคบกันเป็นเพื่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปฝังจิตฝังใจไปหลงไป แต่แล้วว่าลุ่มหลงก็คุณดูมันแก้ผ้ามาหรือเปล่าล่ะแก้ผ้ามันจริงอ่ะมันก็ชวนให้ลุ่มหลงชวนให้ กิเลสอ่ะเออ ตัณหาน่ะเออ ไม่กำจัดสิ่งนี้เดือดร้อนนะครับระวังมันเป็นปัญหาตามหลังมาเสียเงินเสียทองเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะสำหรับสุขภาพนะครับก็ติดเชื้อนั่นแหละทางการสัมสอด <laughs> นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอันตรายนะครับไม่มี โรคภัยไข้เจ็บที่ดูอันตรายสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับพูดแบบกว้างๆให้มันครอบคลุมให้ได้มากที่สุดสำหรับทุกๆท่านที่ดูก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับน่ารักนะเราอ่ะ อืม จะไม่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้มันหน่อยเหรอ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาที่ท่านสบายใจนะครับ จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือไม่กดก็ ก็มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่ช่อง ช่องจะเติบโตได้จะสำเร็จสำเร็จได้ก็อยู่ที่ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามนี่แหละครับ ทุกคนที่ทำช่องก็อยากให้เป็นอย่างนั้น ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้มันยังวนๆ มันยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ แต่ผมสัญญาว่ามันมีแน่ ผม ต้องแบ่งเวลา ตอนนี้ทุกอย่างมันถูกบีบรัดจากความจำเป็นเรื่องอื่นนะครับ ก็พยายามจะ หาสิ่งดีๆมาให้ท่านแน่ๆนะครับ รอกันหน่อยนะครับ แต่การดูดวงแบบนี้ผมยังไม่เลิก ไม่มีทางเลิกนะครับ ก็ยังดูดวง แล้วบอกไว้ก่อนสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยผมไม่ได้ไปเปียกไป ผมไม่ได้เล่นสงกรานต์มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้งไม่เล่นไม่เปียกไม่สนุกอ่ะ ไม่เอาอ่ะ แต่ถ้าผมไม่ได้ดูก็แสดงว่าผมไปหางานทำหารายได้เสริมมันแค่นั้นเองนะครับ ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ ขอบพระคุณที่ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเสียสละเวลา เสียเวลามารับฟังผมหวังว่าคงได้สิ่งดีๆ ถ้ามีสิ่งใดที่ไม่ดีและขัดใจ หรือทำให้ท่านไม่สบายใจก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ ณ โอกาสนี้ผมก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ สิ่งดีๆนะครับ จากไพ่ นะครับ ไพ่สองใบนี้มีพลังเยอะนะ ถ้าคุณลึกซึ้งกับไพ่ยิปซีจริงๆคุณจะเข้าใจนะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ท่านสติปัญญาดี เรียนรู้ได้ไวเท่าทันความคิดคนอื่น และก็มีแสงแห่งบารมี จาก บุญและทานที่ท่านได้ทำไว้ช่วยเหลือท่าน คุ้มครองท่านดูแลท่านนะครับ อยากให้ราบรื่นปลอดโปร่ง ให้ไปไหว้ขอพร พ่อพระพิฆเนศก็คือพระศิวะ นะครับ ตัวม่วงๆแล้วก็ นุ่งผ้าลายเสือ แล้วก็ ไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับ นี่คือที่ผมจะสื่อได้และบอกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ